บ้านใครที่มีคานไม้อยู่เนี่ย แล้วเวลาเรานอนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ หมอดูก็ทักมาว่า ถ้าคานไม้เนี่ยมันทับถูกตัวเรา มันจะทำให้เราไม่สบายนะ แล้วก็รายการตี๋ลี่ฮวงจุ้ยเขาก็บอกว่า ให้เอามากางมุ้งทุกอย่างก็จบนะ วิธีแรกก็คือเนี่ยกางมุ้ง วิธีที่สองก็คือถ้ามีสตางค์ก็ตีฝ้า ตีฝ้าก็โอ้หลายพัน แต่กางมุ้งเนี่ย 150 จบครับ วันนี้ซื้อมาแล้ว 150 นะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าปูไอ้ฟองน้ำนิ่มๆ เนี่ย นอนแล้วมันจะปวดหลัง ฮะ นอนไม่อัดมันก็จะเก็บยาก ในที่สุดก็เจอแล้วครับ กล่องกระดาษครับ เนี่ย กล่องกระดาษดีที่สุดครับ กำลังดีเลย เพราะว่าพื้นมันชื้นนะ ถ้าเสื่อมันก็เย็นไป สรุปแล้วใครที่มีไม้คานเนี่ยนะ ที่ชั้นล่างมันมีคานไม้อยู่เนี่ย ให้กางมุ้งเลยครับ 150 บาทจบครับ